สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นพามาชมบ้านพูลวิลล่าสไตล์โมเดิร์นสร้างใหม่ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่เลยค่ะตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ขนาดที่ดินของบ้านนะคะ 100 ตารางวาค่ะ บ้านสร้างเต็มพื้นที่เลยนะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยในบ้าน 600 ตารางเมตรค่ะ มาพร้อมกับ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำนะคะ มีครัว 2 ครัวค่ะ ครัวไทยและครัวยุโรปนะคะ จอดรถในบ้านได้ 3 คันนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ตกแต่งพร้อมอยู่เฟอร์นิเจอร์จัดเต็มค่ะ บ้านจะน่าสนใจขนาดไหนตามบินมาชมกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันบริเวณหน้าบ้านค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ หน้าบ้านหันทางทิศตะวันออกค่ะ เป็นบ้านนอกโครงการนะคะ แล้วก็ ประตูเข้าบ้านนะคะ มีประตูนี้เป็นประตูรั้วโรงจอดรถค่ะ เป็นระบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นประตูทางเดินเข้าบ้านนะคะ ตรงนี้ค่ะ มีกล้องนะคะ เป็นกล้องที่ smart home ค่ะ สามารถคุยกับ คนภายในบ้านนะคะ สามารถมองเห็นหน้าว่าใครมาบ้านเราอะค่ะ แล้วก็เป็นประตูไม้ค่ะ สามารถเดินเข้าบ้านได้ เดี๋ยวเบนจะพาไปชมโรงจอดรถนะคะ โรงจอดรถเป็นระบบอัตโนมัตินะคะ ก็คือสามารถเปิดสั่งงานจากรีโมทได้เลยค่ะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นคอนกรีตสแตมป์ลายค่ะ สีดำนะคะ จอดรถหน้าบ้านได้ 3 คันนะคะ จัดเต็มได้เลยค่ะ ความกว้างบริเวณนี้สำหรับที่จอดรถนะคะ กว้างประมาณ 9 เมตรค่ะ แล้วก็ได้มีจุดปลั๊กนะคะ อันนี้เป็นปลั๊กรับรองรถไฟฟ้านะคะ รองรับรถไฟฟ้าค่ะ ตรงนี้นะคะ เมื่อเราจอดรถแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเดินเข้าบ้านทางฝั่งนี้ก็ได้นะคะ ส่วนด้านขวามือของเราตรงนี้เป็นประตูสำหรับห้องเก็บของค่ะ ตอนนี้ล็อกอยู่นะคะ แล้วก็บริเวณนี้ค่ะ เป็นตู้รองเท้าทั้งหมดเลยนะคะ built-in เป็นตู้รองเท้าไว้ให้นะคะ จัดเต็มมากเลยค่ะ 4 ล็อก แล้วก็มีบันได step 2 step นะคะ เดินขึ้นมาค่ะ ก็จะพบกับสระว่ายน้ำนะคะ สระว่ายน้ำความกว้างอยู่ที่3 คูณ 7 เมตรนะคะ และมีพื้นที่สีเขียวค่ะ โซนนี้ด้านหน้าสระนะคะ ส่วนประตูตรงนี้ที่เป็นบอกตอนแรกค่ะ เป็นประตูที่สามารถเปิดเดินเข้ามาในบ้านได้นะคะ ถ้าเรา ไม่ได้เอารถมานะคะ หรือมีใครมาส่งของอะไรก็เปิดประตูนี้ได้ ต้นไม้ในบ้านนะคะที่มีปลูกไว้ให้มีต้นไม้ใหญ่ 4 ต้นนะคะ ด้านหน้าบ้าน 2 ต้น แล้วก็เป็นคอร์ทยาร์ดกลางบ้านอีก 2 ต้นค่ะ เมื่อเราเปิดประตูเข้ามาในบ้านนะคะ ก็จะเจอกับบริเวณห้องนั่งเล่นค่ะ อยู่ทางซ้ายมือนะคะ แล้วก็บริเวณนี้นะคะเป็น smart home ค่ะ ที่สามารถคุยกับ กล้องหน้าบ้านได้ค่ะ ด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นบริเวณห้องนั่งเล่นค่ะ ตรงนี้มีโซฟาไว้ให้นะคะ แล้วก็เพดาน double volume นะคะ เพดานเนี่ยสูงถึงประมาณ 6.9 เมตรเลยค่ะ บริเวณเพดานนะคะ ติดตั้งแอร์ไดกินระบบสี่ทางไว้ 2 เครื่องเลยนะคะ ทั้งซ้ายขวานะคะ ก็จะเป็นกระจกค่ะ บริเวณนี้ด้านนี้นะคะ ก็จะเห็นวิวของสระว่ายน้ำค่ะ กระจกเนี่ยสามารถเปิดได้นะคะ 2 step ค่ะ เป็นบานสไลด์ค่ะ แล้วก็มีม่านนะคะ ตรงนี้เป็นม่านที่สามารถดึงเปิดปิดบังแสงได้นะคะ ด้านหน้าก็จะสามารถเห็นวิวสระว่ายน้ำค่ะ ส่วนด้านหลังบ้านนะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็เป็นคอร์ทยาร์ดกลางบ้านค่ะ มีต้นไม้ใหญ่อยู่ 2 ต้นนะคะ ตรงกลางเนี่ยก็จะโล่งสูงเลยค่ะ โซนต่อไปนะคะ ก็จะพาไปชมกับห้องนอนชั้นล่างค่ะ ก่อนจะเข้าห้องนอนชั้นล่างนะคะ ตรงนี้นะคะจะโชว์ค่ะ เป็นประตูบานเลื่อนนะคะ บานสไลด์บานใหญ่มากเลยค่ะ 2 step เราก็สามารถเปิดรับลมนะคะ 2 ฝั่งให้ลมผ่านได้นะคะ แล้วก็ห้องนอนชั้นล่างค่ะ ตรงนี้นะคะกั้นโซนเอาไว้นะคะ เข้ามาค่ะ ก็จะเป็น 2 ฝั่งนะคะ ก็ด้านหลังก็จะเป็นโซนสีเขียวค่ะ พื้นที่สีเขียวก็เปิดออกไปได้นะคะ มีประตูสไลด์เหมือนกันนะคะ ให้ลมพัดผ่านนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นบานสไลด์ค่ะ มองเห็นวิวสระว่ายน้ำแล้วก็โซนสีเขียวหน้าบ้านค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะมีการ built-in นะคะ เตียงนอนไว้ให้นะคะ แล้วก็ built-in เป็นโต๊ะทำงานค่ะ ในห้องเนี่ยมีแอร์ระบบสี่ทิศทางนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีชั้นวางทีวีค่ะ ห้องนอนทุกห้องนะคะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็โซนถัดมาค่ะ ก็จะเป็นโซนของห้องแต่งโซนแต่งตัวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น built-in เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ มีชั้นวางของ มีตู้แขวนผ้านะคะ สวยงามค่ะ แล้วก็มีเป็นตรงนี้เป็น built-in เป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ส่วนถัดมานะคะ เป็นประตูไม้ค่ะ เข้ามาในห้องน้ำก็จะกว้างมากๆเลยค่ะ เป็นห้องน้ำส่วนตัวนะคะ มีการติดตั้งนะคะ built-in เป็น อ่างล้างหน้านะคะ กระจกบานใหญ่ค่ะ โถสุขภัณฑ์แล้วก็ มีแยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ rain shower ค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้ค่ะ ความพิเศษของห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็เป็นห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ที่ติดกับพื้นที่สีเขียวค่ะ เราสามารถเปิดกระจกบานสไลด์ตรงนี้ได้นะคะ ออกไปด้านนอกได้เลยค่ะ หรือให้ลมเข้าค่ะ รับลมจากธรรมชาติ เดี๋ยวเราไปชมฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งของ บ้านนะคะ เป็นชั้นล่างค่ะ โซนต่อไปนะคะ ถ้าเราเปิดประตูเข้ามาแล้วเราเลี้ยวขวาก็จะเป็นโซนของครัวและรับประทานอาหารค่ะ บริเวณนี้ค่ะเป็นบริเวณเชื่อมต่อนะคะ โซนนั่งเล่น รับประทานอาหาร และก็ครัวสไตล์ยุโรปค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นโต๊ะไม้แท้นะคะ เป็นไม้สักจำนวน 8 ที่นั่งนะคะ สำหรับรับประทานอาหารกันนะคะ ส่วนโซนที่ติดกันค่ะ ก็จะเป็นครัวสไตล์ยุโรปนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นบาร์เล็กๆนะคะ อันนี้เรียกว่า island <laughs> island ตรงนี้นะคะ จัดเตรียมอาหารได้ค่ะ แล้วก็มีลิ้นชักเก็บของต่างๆ เยอะแยะเลยค่ะ โซนครัวยังมีการติดตั้งแอร์ระบบสี่ทางไว้ให้อีกหนึ่งเครื่องนะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะมีการ built-in ค่ะ เป็นช่องเก็บตู้เย็นช่องเก็บของทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีเตาไมโครเวฟเตาอบค่ะด้านล่าง ส่วนนี้ก็จะเป็น เตาไฟฟ้านะคะ ฮูดดูดควันค่ะ ซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็เป็นชั้นเก็บของทั้งหมดเลยค่ะ และบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นกระจกค่ะ เป็นชั้นโชว์ของนะคะ ก็จะมีไฟด้วยนะคะ อาจจะโชว์ไวน์ก็ได้ค่ะ วางไวน์แล้วก็โชว์ บ้านหลังนี้มีห้องครัว2ห้องนะคะ ก็อีกโซนนึงก็จะเป็นครัวไทยอยู่ด้านหลังค่ะ ก็จะมีเข้ามานะคะ ก็จะมีประตูแยกเอาไว้นะคะ ในครัวไทยเนี่ยก็จะมีเป็นเตาแก๊สนะคะ ฮูดดูดควันค่ะ มีหน้าต่างนะคะ ติดตั้งเป็นซิงค์ล้างจาน2หลุมไว้ให้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้มีปลั๊กไฟค่ะ และมีตู้แช่ไวน์ด้วยนะคะ โซนถัดมานะคะ ก็จะมีประตูอีกบานหนึ่งค่ะ ด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับแขกนะคะ ห้องน้ำสำหรับแขกเนี่ยมีโถสุขภัณฑ์ค่ะ มีแยกเป็นโถผู้ชายโถผู้หญิงนะคะ แล้วก็มี built-in ค่ะ เป็นอ่างล้าง หน้านะคะ อ่างล้างมือค่ะ แล้วก็มีติดตั้งกระจกบานใหญ่ไว้ให้ค่ะ แอบไฟใต้ฝ้าด้วย ส่วนประตูถัดไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูที่ออกมาโซนซักล้างนะคะ ตรงนี้มีติดตั้งนะคะ ท่อน้ำทิ้งค่ะก๊อกน้ำแล้วก็ปลั๊กไฟมาให้สามารถติดตั้งเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นบริเวณตากผ้านะคะ มีแท้งน้ำนะคะไว้ให้1แท้งค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันบนชั้น2ของบ้านกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันบริเวณชั้น 2 ของบ้านค่ะ ชั้น 2 ของบ้านนะคะ ประกอบด้วย 3 ห้องนอนและ 3 ห้องน้ำในตัวนะคะ ตรงนี้นะคะที่เป็นยืนอยู่เนี่ยเป็นทางเดินนะคะ ก็มีกระจกกั้นนะคะ กระจกตรงนี้เป็นกระจกสั่งทำชนิดพิเศษนะคะ หนานะคะ แล้วก็เราจะเห็นความโปร่งโล่งสบายนะคะ ของบ้านค่ะ บ้านเนี่ยมีกระจกรอบด้านนะคะ เราก็สามารถเห็นต้นไม้นะคะที่โตขึ้นมาจากชั้น1นะคะ สามารถมองเห็นถึงชั้น2ได้เลยค่ะ แล้วก็แต่ละห้องค่ะ ห้องตรงโน้นที่เราเห็นเนี่ยเป็น master bedroom นะคะ เดี๋ยวพาไปชม แต่เดี๋ยวเราจะชมห้องด้านขวามือของเบนก่อนค่ะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ เป็นห้องนอนเล็กอีก1ห้องนะคะ ก็ไม่เล็กค่ะ <laughs> ไม่เล็กเท่าไหร่ เข้ามานะคะ ก็จะมีการ built-in นะคะ เป็นชั้นวางของไว้ให้ ห้องนี้เนี่ยยังไม่ใส่เตียงนะคะ อาจจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ แล้วก็มีการติดตั้งระบบแอร์นะคะ ติดผนังไว้ให้นะคะ แล้วก็ มีเป็นโซนตู้เสื้อผ้าค่ะ ห้องแต่งตู้เสื้อผ้านะคะ ก็มีการ built-in เป็นกระจกนะคะ ตรงนี้เปิดมาก็จะมีเป็นชั้นแขวนผ้าค่ะ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น built-in เป็นโซนโต๊ะแต่งตัวค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะมีประตูที่ ไปห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็แยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะ มีกระจกกั้นค่ะทำกระจกกั้นเป็นสไลด์ค่ะ ก็มีโถสุขภัณฑ์ค่ะ ซิงค์ล้างหน้ามีกระจกแล้วก็มีเป็น rain shower นะคะ ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอน ห้องถัดไปค่ะ เมื่อเราเดินออกมาจากห้องนอนแรกนะคะ ชั้น 2 เดินตรงมานะคะ ด้านซ้ายมือค่ะ เดี๋ยวเบนพาไปชมห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องก่อนนะคะ ด้านซ้ายมือก็จะมีประตูนะคะ ที่เปิดมาก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเปิดกว้างเลยค่ะ มีแอร์ระบบสีทางติดตั้งไว้ให้ตรงกลางห้องนะคะ แล้วก็มีการ built-in เตียงไว้ค่ะกลางห้อง ห้องนี้นะคะก็จะมีผ้าม่านนะคะ เปิดปิดม่านได้นะคะ เพื่อความเป็นส่วนตัวค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีกระจกนะคะ รอบทิศเลยเพื่อความโปร่งโล่งสบายนะคะ สามารถมองเห็นวิวของสระว่ายน้ำได้ด้วยค่ะ built-in นะคะจะมีส่วนของตรงนี้เป็นโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ ฝั่งหัวเตียงแล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นเตียง แล้วก็ built-in เป็นชั้นวางทีวีไว้ให้ค่ะ ส่วนต่อไปที่จะพาไปชมค่ะ ก็จะเป็นโซนของห้องแต่งตัวค่ะ อยู่หลังประตูนะคะ ห้องแต่งตัวตรงนี้ก็จะเป็น built-in เป็นตู้เสื้อผ้าไว้ให้ค่ะ ก็จะเป็นบานเปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟในตู้ มีสองฝั่งค่ะ แล้วก็บิวเป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำได้มีการติดตั้งโถสุขภัณฑ์ค่ะ อ่างล้างหน้ากระจกบานใหญ่ค่ะ และมีกระจกเลื่อนกั้นนะคะ ตรงนี้โซนเปียกโซนแห้งค่ะ กั้นไว้ มี rain shower และก็เครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมห้องนอน master bedroom กันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมดาดฟ้ากันค่ะ เราออกมาจากประตูห้องนอนห้องนี้นะคะ ด้านขวามือตรงนี้ค่ะ เป็นประตูไปดาดฟ้าชั้นบน แต่ว่าเดี๋ยวเบนพาไปชม master bedroom ฝั่งโน้นกันก่อนค่ะ ตรงนี้นะคะเดินมาเดินผ่านทางเดินตรงนี้ค่ะ ก็สามารถมองเห็นวิวของสระว่ายน้ำด้านล่างได้ด้วยนะคะ โปร่งโล่งสบายมากๆเลยค่ะ แสงธรรมชาติก็เข้าได้เต็มที่เลยค่ะ ห้องนอนห้องนี้ค่ะ Master Bedroom ค่ะ ก็ใหญ่สมชื่อนะคะ แล้วก็ห้องนี้ค่ะสามารถมองเห็นวิวทั้งหน้าบ้านและcourtyard หลังบ้านได้นะคะ หน้าบ้านก็จะเป็นวิวสระว่ายน้ำแล้วก็ต้นไม้ค่ะ เข้ามานะคะ เดี๋ยวไปชมฝั่งเตียงนอนก่อนนะคะ เตียงนอนตรงนี้ built-in ไว้ให้ค่ะ หัวเตียงก็จะมีซ่อนไฟไว้ให้ตกแต่งสวยงามค่ะ แล้วก็เป็นแอร์ระบบสี่ทิศทางไดกินนะคะ ชั้นวางทีวีค่ะ และความพิเศษนะคะก็จะเป็นกระจกค่ะตรงนี้สามารถมองเห็นห้องนั่งเล่นชั้นล่างนะคะ และเพดานเราสูงมากๆเลยค่ะ ตรงนี้มองเห็นฝั่งตรงกันข้ามเลยค่ะ แล้วก็มีโซนของ ห้องแต่งตัวเนี่ยแอบอยู่ด้านหลังเตียงตรงนี้ค่ะ หลังหัวเตียงค่ะกั้นเอาไว้ ก็จะเป็น built-in นะคะ เป็นชั้นวางเสื้อผ้าค่ะ มีลิ้นชักต่างๆนะคะ ฝั่งนี้ก็จะยาวหน่อย อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบิวเป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ แล้วก็ ชั้นเก็บของค่ะ โซนถัดไปก็เป็นห้องน้ำนะคะ ก็จะมีอ่าง 2 อ่างค่ะ His and Her นะคะ ติดตั้งกระจกบานใหญ่ไว้ให้ค่ะ แล้วก็มีโถสุขภัณฑ์ค่ะ ตรงนี้นะคะแยกกั้นเอาไว้นะคะ เป็นส่วนของ rain shower นะคะ และห้องนี้มีอ่างแช่ตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมระเบียงของห้องนอน Master Bedroom กันต่อนะคะ ห้องนอน Master Bedroom เนี่ยเรามีประตู ระเบียงส่วนตัวนะคะ ออกมาก็อยู่ด้านขวามือของเบนค่ะ เมื่อเราเปิดประตูตรงนี้ออกมานะคะ เราก็ได้ ชมวิวของสระว่ายน้ำค่ะ รับแสงรับลมธรรมชาตินะคะ เป็นระเบียงส่วนตัวค่ะ ต่อไปนะคะเบนจะพาไปชมความพิเศษของบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้มีดาดฟ้านะคะ ที่สามารถมองเห็นวิว 360 องศาเลยนะคะ ประตูของ ชั้นดาดฟ้านะคะ เข้าทางนี้เลยค่ะ อยู่ใกล้กับประตูห้องนอนเล็กห้องที่ 2 ชั้น 2 นะคะ ตอนนี้นะคะเราขึ้นมาบนชั้นดาดฟ้าของบ้านแล้วค่ะ ความพิเศษนะคะที่เป็นบอกก็คือวิว Doi Suthep เต็มๆดอยเลยนะคะ สามารถมองเห็นวิวได้รอบทิศเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะเราสามารถที่จะ วางโต๊ะนะคะ จัดปาร์ตี้กลางคืนกันได้เลยค่ะ หรือว่าเอาเก้าอี้มานั่งมองนอนดูดาวก็ได้ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ วันนี้นะคะเบนก็พาชมบ้านหลังนี้นะคะ จนจบแล้วค่ะ การเดินทางของบ้านหลังนี้นะคะ สะดวกสบายนะคะ เข้าได้ 3 เส้นทางค่ะ แล้วก็เดินทางไปถนนนิมมานนะคะ ประมาณ 9 นาทีนะคะ สนามบินเชียงใหม่โรงพยาบาลกรุงเทพ แล้วก็เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ประมาณไม่เกิน 15 นาทีเท่านั้นค่ะ หากท่านผู้ชมสนใจจะชมบ้านนะคะ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆนะคะ สามารถโทรมาตามเบอร์ที่เบนโชว์ได้เลยนะคะ เบอร์ของเบนก็สามารถ add ไลน์ได้ด้วยค่ะ และสุดท้ายฝากกดติดตามช่อง YouTube ของเบนด้วยนะคะเบน Real Estate CM ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ